โอเคนะครับ คลิปในวันนี้เนาะก็จะเป็นส่วนของ F เอ่อชุด บี ที ศูนย์ สี่ ใช่ไหมคุณเปา
อ่ะฮะ
แล้วก็ทุกคนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นชุด บี ที ศูนย์ สี่ ใน part ที่สองแล้วก็จะเป็นส่วนของเอ่อ Darkness Dragon World นะครับ ซึ่งมาเป็นบล็อกแรกของเขาเลยในภาคนี้เนาะแล้วก็ เป็นส่วนของเอ่อ Dragon World นะครับ โอเคนะ มีอะไรบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวเตรียมไปดูกันครับ ก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะเราจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับ สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่แบนในช่องก็ได้เช่นกันครับ โอเค คลิปในวันนี้เนี่ยจะมีแค่ Darkness Dragon World กับ Dragon World นะ ซึ่งไอ้พวก Ultimate อะไรพวกนี้หรือว่า Buddy Gift เนี่ยก็จะโอนไปคลิปสามเลยนะ โอเคครับ นั้นเรามาดูที่ใบแรกกันก่อนเลยก็คือ อ่ามังกรแห่งความตาย Death Gate Dragon นะครับ เป็น monster size หนึ่ง Power หกพัน Defense หนึ่งพัน มีหนึ่ง Critical ครับ มี skill Buddy Gift Spectral เอ่อมี call cost ก่อนครับหนึ่งจ่ายหนึ่ง gauge ข้ามข้ามไปคลิปข้ามนะแล้วก็มี Spectral Strike ครับ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือ Spectral Strike จะทำงานก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จเนาะสร้างความเสียหาย X Life X คือจำนวน Spectral Strike ที่ระบุครับ ก็อย่างตรงนี้จะเป็นสองนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งนะ เอาจริงๆใช่ไหมคุณเปา
ใช่
เพราะแบบตีหกพัน
ดี
เคลียร์บอร์ดได้ค่อนข้างง่าย
อืม ดี
ใช่ แล้วก็มันมีโบนัส damage จาก Spectral อีกนะ คือค่อนข้างคุ้มเลยอะเพราะมัน Spectral มันแรงกว่าคีมันอีกอะ
จริง
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากเลยครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็บัดดี้กิฟก็รอดูได้ค่อนข้าง combo กันอยู่นะครับ โอเคครับ ไปต่อที่ใบต่อไปนะก็คือมรณะไร้ทางหนีดาเลียน เป็น monster size สอง power เก้าพัน defense สามพัน หนึ่ง critical ครับ มี skill เอ่อมี call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge เนาะ มี Spectral Strike สองครับ ก็เหมือนไม่ตัวเมื่อกี้แหละ นะแค่เป็นไซส์สองซึ่งถ้ายืนคู่กันนี่เคลียร์บอร์ดทีในฝั่งข้างมีหนาวนะ
จริง
พอค่อนข้างแรงเลยอะสี่ damage อะอืม
โอ้
นะครับ ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะตีค่อนข้างแรงเก้าพันนี่ตี duel ตายเลยนะคือแบบ
แรงมาก
มันตีแรงมากเลยอะนะครับ แล้วมี Spectral อีกถือว่าเก่งมากครับสำหรับสองใบนี้นะ โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปนะ ก็คือ Death Wizard Dragon นะครับ ก็จะเป็น monster size สองครับ power สามพัน defense สามพันมีสอง critical ครับ มี skill คือเอ่อ call cost ก่อนละกัน call cost คือรับความเสียหายหนึ่งหน่วยครับ ก็คือเจ็บอ่ะ อืมนะ แล้วก็มีการ์ด name per turn ครับ
นะ
ก็คือเมื่อการ์ดไม่เข้าสู่สนามเนาะชาร์จสอง gauge อ่า gift สองครับ heal หนึ่งหน่วย ก็คือพูดง่ายๆอ่ะถ้าเรา buddy gift ไปแล้วใช้ buddy gift ไปแล้วสองครั้งเนี่ยเราเหมือนเราได้สอง gauge ฟรีเนาะเวลาลงตัวนี้เนาะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเติม gauge ได้ด้วยนะ ถ้าเป็นใบเก่านี่มันยังไม่ติดไอเนี่ยนะการ์ด name per turn แต่ว่ามันก็ปรับให้เพื่อความสมดุลแหละใช่ไหมครับคุณเปา
ใช่
ครับติดจอมเวทด้วยไม่ไม่รู้ติดทำไมนะครับ
อืม
โอเคครับนั้นไปต่อที่ใบต่อไปนะครับผมจะเป็นส่วนของ Abyss Symphony ครับเป็นเวทมนต์ ร่ายการมีได้เมื่อพลังชีวิตหกหน่วยหรือต่ำกว่าครับหรือว่าใน drop มีความตายเจ็ดใบหรือมากกว่านะ cast cost คือจากหนึ่ง gauge ครับ card name per turn นะครับคือการ์ดติดชื่อนะก็ ร่ายแล้วจั่วสองครับ give สามได้ชาร์จหนึ่ง gauge พูดง่ายๆถ้าเกิดเรา give สามเนี่ยเหมือนไล่ฟรีเลยนะ ไล่ฟรีจั่วสองอ่ะ
อืมจริง
อืมนอกจากนั้นคือเงื่อนไขก็คือหก life หรือต่ำกว่าอันนี้คือเทคเก่าเนาะแต่ว่าการที่เพิ่มใหม่มาก็คือ drop มีความตายเจ็ดใบหรือมากกว่าซึ่งไอ้การที่เราพูดมาทั้งหมดก่อนหน้านี้นะครับติดความตายหมดเลย
อืม
นะครับก็คือพูดง่ายๆโอกาสได้ใช้มันสูงขึ้นใช่ไหมครับคุณเปา
ใช่
ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีมากเลยครับสำหรับอันนี้นะเติมทรัพยากร โอเคครับใบต่อไปนะครับผมก็คือ Black Dragon Des Garcia ครับเป็น monster size หนึ่ง power ห้าพัน defense หนึ่งพัน มีหนึ่ง critical ครับมี Spectral Strike หนึ่งก็เป็น monster ง่ายๆอืมเพราะก็ตีแรง เอ่อเอาจริงๆสายเนี้ยมันจะเน้นตีแรงๆแล้วก็เน้นหวดมอนเนาะอืม
เกมมันมากกว่า
ใช่แล้วก็ทำ damage จาก Spectral Strike ไปซึ่งมีประโยชน์อยู่นะใบนี้เพราะมันลงฟรีด้วยแหละมันตีแรงด้วย นะ
ใช่
มัน trade แบบไซส์สองบางตัวได้เลยอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งใช้ได้ครับโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไป
ใบต่อไปดราก้อนชิลโล่แห่งมังกรดำการ์ดเป็นมวลรายการนี้ได้ในระหว่างที่เราถูกโจมตีและเราไม่มี monster อยู่ช่องกลางเคาน์เตอร์ความเสียหายนั้นลดลงเป็นศูนย์และเราฮิวหนึ่งหน่วย
อ่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน nerf หรือเปล่านะเพราะว่ารู้สึกเหมือนเทคเก่ามันกันอะไรก็ได้ปะ ใช่ไหม
อืม
เพราะว่า
จำไม่ได้
ไอ้ Dragon Shield เนี่ยปกติถ้าจะไม่ผิดเหมือนมันบล็อกอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยแล้วเนื่องจากเอ่ออะไรนะไม่ได้เล่นนานมากแล้วไอ้ใบนี้นะ
อืม
เพราะแบบการ์ดมันเก่าอะตั้งแต่ภาคแรกแต่ก็ยังใช้ได้ถึงปัจจุบันนะผมว่าการ์ดมันก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยครับผม เอ่อเทคเก่าคือเมื่อเราจะได้รับ damage ครับผมโดน nerf นะครับผม
อืม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะแต่ก็ยังมีใบที่เก่งอยู่ใช่ไหมครับคุณเปา
ใช่
เพราะว่ามันไล่ฟรีไงแล้วได้ฮิวพูดง่ายๆก็
อีก
ก็คล้ายๆโล่มังกรเขียวแหละอันเนี้ยพอมันเป็นเทคแบบเนี้ย
อืม
แต่มันจะเป็นลดคอแทนบางตัวมันอาจจะมีห้ามยกอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันก็มีห้ามยกห้ามกันใบเดียวกันอืมนะ ก็เป็นการ์ดเป็นหนึ่งที่ใช้ได้ระดับหนึ่งเลยครับโอเคครับไปที่ใบต่อไปครับ
อืม มันจะไป Red Ruler Area เป็น monster size หนึ่ง power หนึ่งพัน defense หนึ่งพันมีหนึ่ง critical กิฟหนึ่ง monster คู่แข่งที่อยู่แถวหน้าแถวแนวตั้งเดียวกับการ์ดนี้ได้รับ defense ลบสามพันและมี Shadow Drive
ก็เป็นความสามารถที่เปิดมาในบล็อกนี่เหมือนกันความจริงมันก็เปิดมาแต่ เออไม่ไม่เชิงอะเพราะยังไม่ผมจำไม่ได้ว่ามันใช่หรือเปล่านะโอเคอันนั้นพูดอันนี้ต่อแล้วกันก็
อืม
Shadow Drive ก็จะเป็นเทคหลักของสายความตายใช่ไหมครับคุณปอสาย Death Ruler
ใช่
ก็จะเป็นการมุดไปตีนะคือข้ามตี player ได้เลยไม่สนช่องกลางนะซึ่งความเก่งของมันนี้อีกอย่างหนึ่งคือ give หนึ่งนะก็คืออ่าลดพลังลด defense นะซึ่งไม่รู้จะลดไปทำไมนะเพราะในเมื่อ deck deck เรามันไม่ต้องไอ้นี่อยู่แล้ว ไม่ต้องส่วนกลางแล้ว นะครับแต่ด้วยความที่เขาติดความตายเราอาจจะเอาเล่นกับไอ้พวก
อืม
Spectral ก็ได้เพราะ Spectral มันก็เป็นสายความตายอยู่แล้วนะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ ให้ตีง่ายขึ้น อืม
ใช่ครับผมได้ trade ง่ายๆขึ้นนะซึ่งดูพลังแต่ละตัวแล้วไม่ต้องทำแบบไหนก็ได้ มันน่าจะ trade ได้กันหมดอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทางเสริมนะกิฟหนึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรด้วยแหละประเด็น นะครับ
ใช่
โอเคครับใบต่อไปดีกว่าครับ
มันจะไป Dark Energy เป็นการเวทมนต์ใช้คอร์สจ่ายหนึ่ง gauge counter เลือก monster บนสนามเราหนึ่งใบใน turn นี้ครั้งต่อไปหนึ่งครั้งที่ monster นั้นจะถูกทำลายการ์ดนั้นยังคงอยู่บนสนามและได้รับ counter attack จนจบ turn
ก็เป็นการ์ดที่เทคไม่เปลี่ยนเลยนะสำหรับใบนี้ก็
อืม
เอาจริงๆก็คือมันก็เก่งใช่ไหมคุณปอ เพราะว่าข้อดีของมันคือหนึ่งคือมอนที่เราเลือกอ่ะเป็นประเภทอะไรก็ได้แบบไม่ไม่ระบุว่าต้องเป็นความตายเป็นมังกรดำอะไรแบบนี้ไม่ไม่ไม่ติดนะครับนอกจากนี้ก็คือการทำลายได้หนึ่งทีก็ถ้าสมมุติตัวที่ยืนอยู่นั้นเป็น
ใช่ อืม
monster ที่ defense หนาซึ่งเรายังไม่เห็นเลยสักตัวนะครับ <laughs> อ่า ultimate ก็ได้สมมติมันเป็น ultimate defense หนาก็ได้อืมเนาะก็สามารถทำให้
อืม
มันไอ้นี่ได้มันในเกตการทำลายได้หนึ่งครั้งนะแต่ก็ยังโดน pen อยู่นะถ้าอยู่ช่องกลาง นะครับ
อืม
แล้วก็ได้เคาน์เตอร์ด้วยซึ่งเคาน์เตอร์นี้ดีกว่าเคาน์เตอร์อันอื่นตรงที่อ่ามันอยู่ทั้ง turn ครับคือไม่ว่ามันจะ trade มาสักกี่ครั้งอ่ะมันก็โดนใช่ไหมคุณเปา
อืมใช่
ถือว่าดีมากเลยสำหรับใบนี้นะครับผมโอเคครับไปที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
มาต่อไป Vampire Fang เป็นการเวทมนต์เคาน์เตอร์เอาชาร์จสอง gauge
เป็นการ์ดที่น่าแปลกใจมากที่ไม่ติดไอ้การ์ด name per turn นะเพราะอย่างกุญแจอย่างโซโลมอนเล่นไม่สองก็ติดแต่อาจจะเพราะ
อืม
deck นั้นมันลำเยอะด้วยแหละอืมมันเลยติด
ใช่
ก็เป็นการ์ดที่ดีเขาใช้สอง gauge เนาะซึ่งช่วงแรกอ่ะ gauge มันอาจจะใช้เฟ้อบ้างไม่เฟ้อบ้างก็แล้วแต่จังหวะด้วยแหละจริงๆนะครับซึ่งถามว่ามันดีไหม ก็ก็ดีอะได้ gauge ทั้งสอง gauge นะแต่ว่าถามว่าน่าใส่มากขนาดนั้นไหมก็ไม่ค่อยขนาดนั้นเพราะว่าไปพึ่งพาการ์ดไปอื่นดีกว่าถ้านับกันจริงๆนะ
อืม
อืม
ใช่
อาจจะใส่สักใบสองใบนะครับเพื่อกันเกรดเราไม่มีนั่นเองครับโอเคครับไปดูต่อที่ใบต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ต่อไปนะเป็นเวทมนต์ Black Revenger ร่ายการนี้ได้เมื่อเรามีห้า life หรือต่ำกว่า cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge มี text การ์ด name per turn เลือก monster size หนึ่งไม่เกินหนึ่งใบและ monster size สองไม่เกินหนึ่งใบ จากช่อง drop เรากลับขึ้นมือ
ใบนี้ถือว่าเป็นใบที่เก่งมากเลยนะ จริง
อือหือ
เพราะว่ามันขุดอะไรก็ได้ไง
คือฉันติดเอาการ์ดกากาเลย
ใช่มันขุดไซส์หนึ่งกับไซส์สองนะซึ่งไม่ติดเผาไม่ติดอะไรเลย เจ้าตรงเงื่อนไขก็ได้ละ
อือหือ
ซึ่งมัน
ใช่
nerf มาเมื่อก่อนมันรู้สึกกดกี่ใบก็ได้ซึ่งก็ก็ก็เหลือแค่นี้ก็ไม่ไม่ได้เสียหายยังเก่งอยู่นะ
อือหือ
เราจะไปขุดไอเดเกขึ้นมาเราจะไปขุดไอตัวอ่าไซส์สองที่เก่งๆขึ้นมาเล่นก็ได้ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่แล้ว
มันถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้เลยแถมว่าตอนนั้นเราเหลือห้า life เนี่ยเราอาจจะมีการ์ด อ่าเขาเรียกอะไรแบบ เราอาจจะไปขุดการ์ดที่มาแก้เกมก็ได้อีกเช่นกันนะอืมนะครับ
อือหือ
โอเคครับไปต่อที่ใบต่อไป
ใบต่อไปเป็นเวทมนต์ Midnight Shadow ร่ายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเคาน์เตอร์หากการโจมตีนั้นไม่ใช่ link attack ยกเลิกการโจมตีนะ
ก็เป็นการ์ดที่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะก็เป็นการ์ดคลาสสิกแบบยุคแรกเลยอ่ะอืมนะ
อือหือ ใช่
ก็สามารถหลบการโจมตีได้อ่ะ พูดแบบนั้นก็ไม่ถูกแล้วทีเดียวคือการยกเลิกการโจมตีอะไรอืมนะ
อืม
ข้อดีของการ์ดนี้มีอีกหนึ่งอย่างคือเขาติดความตายนะก็เอาไปเล่นกับอัพบิทได้นะเพราะอัพบิทในบล็อกนี้อย่างอย่างที่บอกไปว่ามัน buff มาเล่นกับความตายได้ง่ายขึ้นนะอืมนะครับถือว่าเป็นการ์ดกันที่ ดีเพราะว่ามันไม่ต้องมีการก็ได้นะ
ใช่มันง่ายดิมัน
อืมมีการหรือไม่มีก็ได้เช่นกันนะคือขอแค่แบบเขาไม่ลิงก์อ่ะแค่นั้นแหละ
ง่ายก็ได้ อืม อืมแค่นั้นเลย
อืมนะ โอเคครับไปต่อที่ใบต่อไป
ใบต่อไปเป็นไอเทม Death Call Grim Reaper เป็นไอเทม power สี่พัน มีสองคี Give Cost จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็มี text give สอง การนี้ได้รับ Spectral Strike หนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นการที่ดีนะคลิปสองนี่เป็นเทคที่ไม่ได้ยากนะเอาจริงๆ
อืม
เพราะแค่หงายไปได้กิฟสองรอบอืมนะ
ใช่ก็สองรอบ อืม
ก็คือด้วยความที่ไอ้อะไรนะกิฟไอ้ใบเนี้ยเดิมทีมันไม่มีความสามารถการที่ได้อะไรแบบนี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
อืม
คือแบบบุกได้ง่ายขึ้นแล้ว เด็กนี้สเปคเกอร์ไทเต็มไปหมดอ่ะอืม damage เหลือๆครับ
ใช่
จังหวะนี้นะโอเคครับไปต่อไปดีกว่า
ไปต่อไปเป็นไม้ตาย วิชาปีศาจทมิฬจู่โจมเดสเลเควียม และการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีสาม life หรือต่ำกว่าและคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลาง cast cost จ่ายสอง gauge สร้างความเสียหายใส่คู่แข่งสามหน่วย
ก็เป็นการง่ายๆใบหนึ่งนั่นแหละอืมนะ
อืม
มันก็ไม่ได้รุนแรงมากด้วยแต่ว่ามันใช้ง่ายนะครับ
ใช่
ถ้าสมมติเขาหลบเราได้ได้เรากดย้ำเลย <laughs> นะครับผมคือมันเกมมันถูกด้วยแหละประเด็นอ่ะนะ
อืมสอง gauge
ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับอันนี้มันไม่ได้เก่งแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับกากมันการกลางๆนะ
อืม
แต่ลูกเป็นอัศวินดำนะแต่ยังไม่มานะ เออนะโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าเป็นส่วนของดราก้อนวัวละ
นะฮะคือสำหรับที่ใบแรกเป็นอัศวินมังกรคอนโดเป็น monster size หนึ่ง power สามพัน defense สามพันมีสอง critical มี text buddy gift แล้วก็มี call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge กลุ่มชินเซนกุมิทุกใบไอ้กลุ่มชินเซนเฉยๆแหละ ทุกใบบนสนามเราได้รับ critical บวกหนึ่ง
ครับผมก็เป็นการ์ดที่นอนคอนโดไม่เกี่ยวก็เป็นการ์ดที่ buff ให้ชินเซนกุมิเออมันก็ชินเซนกุมิแหละทุกใบเป็นสนามบวกหนึ่งคีเออนะครับ
ก็ชินเซนกุมิแหละ
ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยคือมันบวกหนึ่งคีเนี่ยสมมติเขายิงกันสามตัวนี่บวกทั้งบอร์ดอะสามคีเลยนะ
อืม
<laughs> แรงนะ
กล้ามเนื้อ
ไซส์หนึ่งตีห้าคีอะ <laughs> แรงนะ
ห้าที่สามตัว
โอ้โหแต่โอกาสได้เป็นแบบนั้นจริงน่าจะยากอยู่นะ
อืม
ซึ่งความจริงมันก็เก่งมากแล้วแค่เทคเทคมันมีแค่นี้ก็เก่งแหละเพราะแบบ
ใช่มัน
เผ่ามันเนี่ยมีการ์ดก็เยอะระดับหนึ่งใช่ไหมคุณเจมส์
อืม
ก็แบบได้แบบ buff กันทั่วหน้านะได้แบบบวกคีเดียวคีเดียวฟังดูเหมือนน้อยมีผลเยอะ
มันไม่ มันมันสแต็กได้อะ
ใช่แล้วคือมันไม่ได้บวกแค่ตัวมันถ้ามันบวกแค่ตัวมันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่มันบวกทุกตัว
อืม
นะครับ
ใช่
ถ้าถ้ามี item ติดชินกลุ่มชินเซนนี่ก็ได้ด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
อืม
น่าจะไม่มีนะแต่ว่าแค่มอนก็อย่างเดียวก็เก่งละ นะ นะครับผมขอไปดูต่อที่ใบต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปนะครับ เอ่อ คืออัศวินมังกรนากาคุโระเป็น monster size หนึ่ง power defense อย่างละสามพันมีสอง critical ไม่มี call cost มีเทคคือ เมื่อการนี้ถูกทำลายจากความสามารถการ์ดของคู่แข่งนำ monster กลุ่มชินเซ็นไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop กลับขึ้นมือ หากทำทิ้งกับบนมือเราหนึ่งใบครับ
ก็เป็นการเป็นหนึ่งที่ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่าแอบใช้ยากนะเอาจริงๆ เพราะว่ามันต้องถูกทำลายจากเทคอะ
ต้องต้องไปเทคของอีกฝั่งด้วยนะของเราไม่ได้
ใช่ ถ้าเกิดมันไม่ถูกทำลายจากเทคมันก็ไม่ติดอะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะซึ่งถ้าเกิดได้ขุดก็ขุดตัวเก่งๆได้ว่าแบบอย่างคอนโดตัวนี้ก็เก่งอยู่นะเออ หรือขุดตัวอื่นก็ได้นะที่ไม่ใช่ตัวมันนะเพราะตัวมันเพิ่งตก drop ไปเพื่อ trigger text นะ
ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะเพราะเทคมันค่อนข้างจะ specific ไปนิดนึง
ใช่มันค่อนข้างเจาะจงถ้าบอกว่าถูกทำลายเฉยๆจะเก่ง
เออ
นะอันนี้ก็อาจจะ
มันมันดันเรื่องมากจากเทคที่ฝั่ง
<laughs> ใช่ครับ โอเคครับนั้นไปต่อที่ใบต่อไปดีกว่า
ไปต่อไปหมาป่าแห่งมิบุเป็นการ์ดเวทมนต์ไม่ไม่มี cast cost มี text มี text counter คือเลือกกลุ่มชินเซนหนึ่งใบที่ต่อสู้อยู่การไปนั้นได้รับ power defense อย่างละห้าพันแล้ว counter attack จนจบการต่อสู้ครับ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ง่ายนะซึ่งมันมันบวก
ง่ายๆง่าย
stat ค่อนข้างแรงด้วยแหละตั้งห้าพันนะ อืมนะเราทำให้ตัวละครไซส์หนึ่งของเรากลายเป็นไซส์สองไซส์สามได้เลยนะ <laughs> stack ถือว่าดีนะแต่ว่ามันเจาะจงที่กลุ่มชินเซ็นนะ
ๆกลุ่มอย่างละห้าพัน กลุ่มชินเซนใช่ไหม
ซึ่งก็ก็ก็สายนี้ก็ได้อยู่นะครับ โอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปครับ
ไปต่อไปอัศวินมังกรที่จิคตะเป็น monster size หนึ่ง power defense หนึ่งสามพันมีสอง critical ไม่มี call cost มีเด็กมี text gift เมื่อเมื่อเอ่อเมื่อจบการต่อสู้ที่การในโจมตี สามารถนำการนี้จากสนามเอ้ยเออจะนำการนี้จากสนามลงช่อง drop หากทำนำการ์ดที่มีชื่อมิบุในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop กลับขึ้นมือครับ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ดีนะก็ gift หนึ่งเนาะก็คือใช้การ์ด buddy gift แล้วหนึ่งใบนะให้มันง่ายอืม
อืม
ก็เวลามันตีเสร็จเนี่ยมันสามารถแสกตัวเองลง drop เพื่อเอา มิบุได้เช่นใบเมื่อกี้นะคือหมาป่าแห่งมิบุเมื่อก่อนเนี่ยใบนี้มันจะบอกว่าเอาขึ้นได้แค่หมาป่าแห่งมิบุนะซึ่ง
เอามิบุ
ในช่วงภาคเอทเนี่ยมันมีการ์ดใหม่ที่มันมีติดมิบุเหมือนกันเขาเลยปรับเป็นมิบุแทนนะอืม
เอาเป็นมิบุเลย
ซึ่งก็ก็เป็นการ์ดที่น่าสนใจดีถ้าเกิดเล่นในดิวไดก็ไว้ขุดใบเมื่อกี้แหละ อืม เอามาใช้เล่นต่อได้นะก็ถือเป็นการ์ดใบหนึ่งที่เก่งใช้ได้เลยนะครับสำหรับใบนี้นะค่อนข้างใช้ง่ายกว่าไอ้ตัวที่ต้องถูกทำลายอ่ะ
อืม ใช่
ตอนนั้นใช้ยากไปหน่อยนะโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
เทคเทคเกินไป อ่ะไปต่อไปดาโกดากอนบาเรียเป็นการ์ดเวทมนต์ไม่มี cast cost พีเทเคาน์เตอร์เลือก monster ที่มีไซส์สองที่มีไซส์สองหรือสูงกว่าหนึ่งใบบนสนามเราใน turn นี้ครั้งต่อไปที่การนั้นถูกทำลายการนั้นจะยังอยู่ในสนาม
ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีมากเลยใบนี้นะ คือการที่ monster size สองในส่วนขวาเนี่ยมันไม่จำกัดเลยว่าเป็นอ่า เผ่าอะไรนะซึ่งมันทำให้กันได้เกือบทุกตัวเลยอ่ะ อืมนะซึ่งไซส์สองหรือสูงกว่าเนี่ยประมาณตัวมันเป็นไซส์สามที่พลังหนาเนี่ยก็สามารถกันได้หรือว่าจะไปเล่นกับดราก้อนไออะไรนะโคตรหรือแบบ มีไซส์สามที่เก่งๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้ถูกทำลายก็ใช้ใบนี้กันได้ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่เก่ง
แต่แต่เขาเขาเขาถือว่าถูกทำลายเขาน่าจะถือถือถูกถือว่าถูกทำลายนะ
มันมันมัน มันถูกทำลายครับแค่ยังอยู่บนสนามก็คือโดนเพนได้ตามปกติแต่ว่า
แต่ยังอยู่ในสนาม ใช่ใช่ เออคือโดนเป็นตามปกติ
มันยื้อให้มันอยู่ต่อได้ก็ถือว่ามีประโยชน์
ใช่
ถ้าตรงนั้นมัน defense สักเจ็ดพันอย่างนี้ฝั่งข้ามคิดว่าเคลียร์ได้แล้วยังก่อนนะเออ
เราเราโดนเราโดนยอมโดนเพนได้แต่เราแต่แต่ตัวนี้ไม่ตาย
อืม ใช่ครับถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะสำหรับใบนี้
เออค่อนข้างดีเลย
เก่งมากครับโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ไปต่อไปเทพมังกรขาวอ่าไปสุดท้ายแล้วใช่เทพมังกรขาวอำนวยพรเป็นการ์ดเป็นการ์ดเอ่อไม้ตายไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่ง
เป็นใบสุดท้ายละ
ร่ายการ์ดไม้ตายใน final phase ของคู่แข่งและ drop และเอ่อและในช่อง drop เรามีการ์ดที่มีชื่อมังกรเอ้ยที่มีมังกรในคุณลักษณะหกใบหรือมากกว่า cast cost คือจ่ายสี่ gauge text counter ยกเลิกการ์ดไม้ตายที่คู่แข่งกำลังได้ แล้วสร้างความเสียหายใส่คู่แข่งสองหน่วยครับ
ถือว่าเป็นการ์ดเมนูที่เก่งใช้ได้แต่ว่าใช้ค่อนข้างยากมาก
ใช้ยาก
นะเพราะไม่แน่ใจว่าอันนี้เขียนผิดหรือเปล่าหรือว่ามันถูกแล้วนะก็คือมันนับแค่มังกรนะเนี่ย
เออคือถ้าไม่ไม่นับ
นะ
dragon
มันจะยาก
น่าจะค่อนข้างเยอะ
นะ แล้วก็คือ อ่ามันจ่ายทั้งสี่ gauge อ่ะ มัน impact ก็จริงแหละสี่
ก็คือ
gauge เพื่อขัดอ่ะแต่ว่ามัน
ก็คือน่าจะเล่นนี้น่าจะเอาถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆก็คงต้องเล่นกับอัศวินมังกร
ใช่ผมว่าเล่นกับอัศวินมังกรน่าจะเก่ง เพราะว่าอัศวินมังกรเนี่ยมันถมถม drop ไวมาก
เออ
มันผมว่าน่าจะเก่ง
แล้วแล้วมันติดแค่มังกรอ่ะ
ใช่ แล้วก็คืออัศวินมังกรนี่ลาบปาก
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ดีแหละเพราะว่าไม้ตายในยุคช่วงแรกเนี่ยจะมียกไม่ได้อยู่แค่ใบสองใบแค่นั้นแหละ วันนี้ก็สามารถขัดได้ซึ่งดีแต่ว่าแพงมาหน่อยนะอืมอันนี้จะเป็นข้อเสียเลย
ค่อนข้างค่อนข้างน่ารำคาญในเรื่องในเรื่องคอส
ใช่ ถ้าเกิดมันถูกกว่านี้ได้แค่เกรดเดียวผมว่าเก่งเลยจริง
เออสสองใช้สองสังเกตเออดีทันทีเลย
อืมกำลังดีเลยครับแต่ว่า
ใช้สี่โอ้โห
ใช้สี่มันแรงมันเทียบเท่าโยนกาแกนทัวร์แต่ข้ามเลยนะก็ถือว่า
เออ
กลางๆแล้วกันวันนี้เรายังไม่ให้เก่งมากเพราะว่ามันแบบคอร์สมันแพงเกินอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็ยืดยาวพอสมควรแล้วก็ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะกระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับผมส่วนอยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรนะฮะก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยอ่านอยู่เสมอนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ